โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้เรา
วนรถกันนะ
ก็ มาอยู่ในงานประมูล 4 King RealLife เป็นงานประมูลครั้งแรกของประเทศนะครับ เรามาดูกันว่าบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
1,500ที่3นะครับ
โคตรรวยเฮีย
ออกัส1,500ครั้งที่4นะครับแล้วก็ออกัส1,500ครั้งที่5ครับโอเคได้กีตาร์นี้ไปนะครับ
Thank you ครับ
ไอ้ครับมีตีติดคีย์ไหมกีตาร์เนี่ย
Thank you thank
คีได้ครับคีได้ด้วยนะกีตาร์เนี่ย
ดบจะยี่หัวดบจะยี่
คีง่ายทำไมเบสอะไรครับอันนี้
มาเถอะไอ้สัตว์กูไม่กลัวมึงอยู่ละไอ้ป้อมไอ้เหี้ยตก
ครับต่อไปเป็น IC นะครับ
เงียบไปปรินากูคุยกับป้อม
ปืน
สัตว์
อะไรอะไรเอ่ย IC อะไรเอ่ย
IC
ไม่อย่าเพิ่งพูดให้โต
เพิ่ง drop วันนี้ครับเพิ่ง drop วันนี้
ผมชัดชาตินะพูดแบบ
เฮ้ยชาติ
เอาเลย
แบบเล็บดวงไว้
นะครับปืนช็อตนะครับ
เดินบนโดนได้นะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้เดี๋ยวผมเปิดที่100,000แล้วกันครับ
มันคราฟได้หรือเปล่าปืนเนี้ยมันคราฟได้เปล่า
ครับได้ครับ
เท่าไหร่ damage เท่าไหร่
ช็อตเหมือน
ยิงผมยิงผม
damage อย่างละหนึ่งนะครับอันนี้
นี่มันยิงไม่ได้
อ๋อเฮ้ย
บึก2 ล้าน
เอาดิมึงเอาดิ
บึก2 ล้านครั้งที่หนึ่ง
บอกอาวุธไม่เอาไง
บึก2 ล้าน เทมเปอร์3 ล้านนะครับครั้งที่หนึ่ง
สวย
บึก3 ล้าน 7ครั้งที่หนึ่งนะครับ เทมเปอร์4 ล้านนะครับครั้งที่หนึ่ง บึก4 ล้าน 2โอ้โหเทมเปอร์4 ล้าน 3นะครับครั้งที่หนึ่ง
มันเริ่มจะหมดตังค์กันแล้วเว้ย
เทมเปอร์4 ล้าน 3ครั้งที่สองนะครับ
ปื้อคือใครวะ
เทมเปอร์4 ล้าน 3ครั้งที่สามนะครับ เทมเปอร์4 ล้าน 3ครั้งที่สี่นะครับแล้วก็เทมเปอร์4 ล้าน 3ครั้งที่ห้านะครับโอเคได้วันนี้ไปครับ
แอดคนไหนเทมเปอร์วะเนี่ยอยากเห็นหน้า
ประธานบูนะครับเทมเปอร์
เอาอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์
โคตรเยอะอะโคตรเยอะเงินโคตรเยอะอะ
เขาใส่ฟาร์มกันนะครับบูครับ
ทีมไม่ได้เงินสี่
ฝึกฟาร์มกันบ้างนะครับ
เฮ้ยผมฟาร์มเยอะกว่า
โอ้แอดไม่คิดว่าฟาร์มมีเงิน10 ล้าน
ไม่ฟาร์มอยู่เสกแม่งได้นี่
เขาเอาเงินในนี่ไงมาโปกกันด้วยกัน
ใครมันทิ้งบ้องไว้เลยเนี่ย
ครับแล้วอาวุธปิดงานนะครับวันนี้นะครับโอซีนะครับ
เฮ้ย เออขอดูอาวุธปิดงานหน่อยโอเซีย
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอยากรู้
ขออนุญาตปิดงานนะครับเดี๋ยวครับ
ไหนดูหน่อย
หมดแล้วไอ้ป้อมไอ้ป้อมตังหมด
เย้ขวาน
ขวานวิเศษนะครับ
อุ้ยขวาน damage เท่าไหร่ขวาน damage เท่าไหร่
100มันเป็น100
12
ฟังกูมึงฟังกูขวานแอดเคยเอาฟันกูนะ damage 100
เฮ้ยมันจะขึ้นทำไมนักหนาวะไอ้เนี่ย
5ที่ตาย
สองเหรอห้าที่ตาย
ตายกี่ตายกี่ตาย
อ๋อ22ครับ damage 22นาทีนึงอะ
22
ตีให้ดูหน่อยครับตีให้ดูหน่อยว่าเร็วไหมตีให้ดูหน่อย
เออแอดตีผมไปดูหน่อย
มันก็ปลอดภัยเลย
มันพื้นที่ปลอดภัยครับตรงเนี้ย
แอดอีตายอีตาย
ตีเท่ามาเชหรือเปล่า
ตีเหมือนมาเชตีเหมือนมาเช
โอ้โห damage 22ตีครับ
ตีอย่าง
5ทีตาย
5ทีตายแน่นอนครับ
ใส่กรอบไหมครับแอด5ทีไม่ตาย
OC ใช่ปะ
ครับ OC ครับอันนี้
แอดถ้าผมใส่กรอบมันไม่ตาย
เริ่มที่เท่าไหร่แอดเริ่มที่เท่าไหร่
เริ่มต้นเท่าไหร่
เริ่มต้นที่300 บาทเหมือนเดิมครับครับผม
เกินไปเปล่าวะ
เทมเปอร์500นะครับครั้งที่1เทมเปอร์500ครั้งที่2ครับคอส600ครับครั้งที่1เทมเปอร์700ครับครั้งที่1 700ครั้งที่2นะครับ700ครั้งที่3
มันจะเล่นแล้วนะ
700ครั้งที่4นะครับแล้วก็ซีนาย800ครั้งที่1นะครับซีนาย800ครั้งที่2
เอานะไอ้เหี้ยกูขออยู่กับ
ซีนาย800ครั้งที่3ซีนาย800ครั้งที่4นะครับก็ยินดีกับดีนายครับ800ครั้งที่5ครับครับผม
สวัสดีครับ
ก็ขอฝากให้ทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปเจอกัน